สวัสดีครับวันนี้ผม JC บูรพาครับวันนี้ก็พาเพื่อนมากลางแจ้งนะฮะมา รีวิวแปลง28ไร่ของพี่เขาที่กำลังวางระบบท่ออยู่ฮะก็จะมีทั้งท่อเมนแล้วก็จะเป็นท่อรองแล้วก็ท่อที่เข้าต้นนี่ฮะก็อันนี้เข้าต้นจะเป็นสี่หุน สองหัวแล้วก็จะเป็น เมนก็คือจะเป็นเมน2 นิ้วครึ่งเหรอ เมนแต่เมนใหญ่4 นิ้ว เมนใหญ่4 นิ้วแล้วก็มาทดเป็นเมน2 นิ้วครึ่งที่ทำประตูนะฮะแล้วก็จะมาเข้า นิ้วหนึ่งนี่ฮะมาเข้านิ้วหนึ่งแต่ละชุดเมนนี่เขาจะวางอยู่ประมาณ30หัว30ต้น แต่เอ้ยไม่ใช่30หัว30ต้นมันก็60หัวนะ นี่ฮะเมนที่เขาเดินไว้อยู่นี่ อันนี้เป็นเมน2 นิ้วครึ่งนะเป็นตัวรองเมนหลักอะเมนหลักมันจะ4 นิ้วที่เขาวางไว้เนี่ย4 นิ้ว เนี่ยเขาก็จะทำเป็นโซน ประตูละ30ต้นเพราะว่า เขาจะใช้ปั๊ม7แรงตัวนี้ใช้ปั๊ม7แรงนะพี่เขาก็จะเปิดอยู่ทดลองเปิด อาจจะเปิดทิ้ง7ประตูเนี่ยมันดูมันจะได้เท่าไหร่ถ้าไม่ได้เขาก็ปรับประตูเอาก็อันนี้มันเป็นแนวทางนะมันเป็นแนวทาง คือยังไงอ่ะ มันเป็นแนวทางสำหรับสวนใครสวนมันนะไม่มีอะไรถูกอะไรผิดนะผมบอกไว้ก่อนแค่นั้นนะ จะคำนวณน้ำยังไงก็แล้วแต่แต่ถ้า เราให้เนี่ยแต่ละช่วงเนี่ยมันต้องมีการปิดหัวเปิดหัวเพราะต้นไม้มันออกดอกไม่เหมือนกันผมบอกแค่นั้นเองถึงจะเปิดทีเดียวพรึบทั้งแปลงเนี่ยถ้าต้นไหนมันออกไม่ออกดอกเนี่ยแล้วเราปิด สัก50ต้นเนี่ยแรงดันน้ำจะเพิ่มแล้ว ทีเนี้ยเราจะต้องทำใบพัดน้ำอีกมันมีหลายแนวทางแต่เราทำประตูอย่างเงี้ยแล้วปั๊มไม่แรงมากแล้ววันหนึ่งจุดหนึ่งไอชุดโซนเนี้ยดันไม่ออกลูกสัก100ต้น ไอโซนเนี้ยกำลังจะทำดอกอีก100ต้นปลูกพร้อมกันจริงนะแต่มันไม่ได้ออกดอกเหมือนกันทั้งสวน ผมบอกก่อนมันอยู่ที่ดินอยู่ที่สภาพทีนี้การเดินประตูอย่างเงี้ยมันก็เป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้เพราะว่าเป็นโซนได้เราก็จะบายพาสน้ำน่ะได้น้อยคือแรงดันปั๊มเนี่ยมันก็ไม่ต้องไปอัดท่อมาก ในช่วงหนึ่งที่เราเปิดไม่ครบประตูเราเปิดไม่ครบมันดีสำหรับคนมีเวลาน้อยเนี่ยเปิดทิ้งพรึบทั้งสวนแต่ผมว่ามันเสียสำหรับคนที่ไม่ได้เดินดูต้นเนี่ยแต่ถ้าทำประตูอย่างเงี้ยเราสามารถเดินดูในแต่ละช่วงการให้น้ำมันก็เป็นข้อดีสำหรับเราสำรวจต้นว่ามีโรคไหมมีแมลงไหมอันนี้มันก็ดีไม่ใช่ว่าจะเอาแต่สะดวกเพราะทำสวนทุเรียนไม่ใช่ว่าเฮ้ยเปิดน้ำแล้วก็ไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่มันต้องดูสวนด้วยดูระบบด้วยฮะตรงนี้ส่วนหนึ่งเพราะว่ามันเป็นการทำทุเรียนที่ต้องใส่ใจฮะผมบอกได้แค่นั้นเองเพราะบางครั้งเดี๋ยวดราม่าเฮ้ยเดินอย่างนี้ไม่ได้หรอกมันต้องอย่างนู้นอย่างนี้อันนี้แล้วแต่ส่วนใครส่วนมันไปเลยเพราะมันไม่มีอะไรถูกอะไรผิดผมทำให้เป็นแนวทางเอาไปปรับประยุกต์เอานี่ฮะ เมนเขาก็อย่างนี้เลยเมนยาวไปรู้นะฮะ28ไร่ นี่ฮะเมน4 นิ้วมา เข้าท่อเข้าเป็นเส้นรองเส้นประธานเนี่ยก็เป็น2 นิ้วครึ่งแล้วก็ไป เข้าต้น มันแล้วแต่ช่วงแล้วอย่างเงี้ยเขาก็เป็นนิ้วครึ่ง ทดลงมาเนี่ยนิ้วครึ่งมี แล้วแต่โซนแล้วก็ ไปลดเป็นนิ้วหนึ่งเนี่ยก็วิ่งไปเลย นี่ก็เป็นแนวทางมันแบบคร่าวๆนะผมรีวิวให้ละเอียดไม่ได้หรอกเพราะว่ามันแล้วแต่ประยุกต์ส่วนใครส่วนมันอันนี้ระยะของพี่เขาอย่างที่ผมบอกปลูกระยะชิดกันนะ6 คูณ 6เอ้ย6 คูณ 7สไตล์ที่เราไปดูของอาจารย์บัญชัย แต่ว่าเราขยับมานิดนึงแค่นั้นเองฮะ ก็คือเป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้ฮะอันนี้ก็ การที่เราจะสร้างสวนเนี่ยแต่ผมก็มีทีมงานเดี๋ยวผมจะไปรีวิวตัว500ไร่เดี๋ยว ถ้าทาง FC หรือว่าทางในทุนซื้อเนี่ยเราสามารถจะสร้างอย่างนี้ได้เรามีทีมงานสร้างแบบนี้ฮะให้แล้วเรามีทีมงานดูแล คือผมอยากทำให้ครบวงจรอันนี้ก็มาเก็บในพื้นที่ของพี่เขาที่ทำของผมเองยังไม่ได้ทำของผม รอยังโค่นไม้ไม่ยอมเสร็จสักทีผมจะรีวิวของผมเหมือนกันแต่ของผมน้อยผมแปลงเล็กแค่ สามลองทำสัก3 ไร่ 4 ไร่ก่อนนั้นหรือยางออกไปกันแล้วก็ทำได้อยู่ประมาณ100 กว่าต้นนี่ก็มาเก็บรีวิวให้ทางFC หรือว่าทางคนที่อยากปลูกทุเรียนดูแนวทางไปก่อนฮะเพราะว่ามันก็มีเยอะเนาะอย่างที่ทำในช่องเนาะมีทั้งแต่ ตอนนี้ก็ทำเรื่องลูกกันแล้วแต่เนี่ยไอเริ่มต้นอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ ยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ที่ว่าเป็นระบบใหญ่ๆอย่างเงี้ยฮะผมก็จะมาเริ่มต้นให้ดูมาดูแนวทางให้สำหรับคนที่ยังสร้างยังทันอยู่นะชั่วโมงนี้ยัง100 ฝ่า105 107 108กันเราดูราคากันอยู่ เนี่ยก็เป็นแนวทางให้ยังไงก็ฝากอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะฮะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วเดี๋ยวคลิปที่กำลังจะลงนี้ก็ มันมีอีก2-3แปลงมั้งเดี๋ยวค่อยๆลงไปเรื่อยตอนนี้ก็มาเข้ามาเรื่อยๆฮะยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับสวัสดีครับ